สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุ่นในรูปแบบวิดีโอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะมาอวดกระเป๋าใบใหม่กันค่ะ แบรนด์ที่จะมา unbox ในวันนี้เป็นแบรนด์กระเป๋าจากประเทศสวีเดนนะคะ นี่เลย ชื่อแบรนด์ว่า gaston luga นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในนี้เนี่ยนะคะจะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าก็คือทางแบรนด์เนี่ยได้ส่งกระเป๋ามาให้ลองใช้นะคะ แล้วนุ่นก็เห็นว่าน่าสนใจนะคะ กระเป๋ามีความสวยงามก็เลยเอามาแชร์กันค่ะ เปิดมานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมี2ใบนะคะ ก็คือมีใบเล็กใบหนึ่งแล้วก็ใบใหญ่ใบหนึ่งเนาะค่ะ เป็นกระเป๋าที่มาพร้อมกับถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะ ใบนี้นะคะเป็นรุ่นชื่อว่าพาลันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นกระเป๋าลักษณะที่เป็นกระเป๋าเป้เนาะสำหรับวัสดุของกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุที่ทำจากไนลอนมีความทนน้ำแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะที่เป็นหนัง PU เกรดพรีเมียมสีอันนี้จะเรียกว่าเป็นสีทรายกับสีหนังตรงนี้นะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน4สีนะคะ ทุกสีเนี่ยคือสวยหมดเลยเลือกยากมากๆนะคะ เรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยตอนที่เข้าไปเลือกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาสีอะไรดีนะคะ แต่คิดว่าสีนี้นะคะ เป็นสีที่เข้ากับเสื้อผ้าหลาย ๆ แบบได้ง่ายนะแล้วก็มีความใช้งานง่ายนะ ใช้ได้บ่อยๆ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ การเปิดกระเป๋าของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแม่เหล็ก ดูดกันแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีสายที่เป็นเหมือนแบบเข็มขัดตรงนี้เพื่อความสวยงามนะคะ แต่เราไม่ต้องถอดตรงนี้นะ สามารถเปิดแบบนี้ได้เลย ด้านหน้านะคะก็จะมีช่อง2ช่องเป็นช่องซิปแบบนี้นะคะ สามารถใส่ของที่เราแบบหยิบใช้งานบ่อยๆนะ ไม่ต้องแบบล้วงลึกเข้าไปหาในกระเป๋านะคะใบนี้ก็คือมีให้2ช่องเลยนะ สะดวกมากๆเลย ด้านในจะบุด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นุ่มลื่นมากๆนะ นอกจากนั้นนะคะ ด้านในเขาก็ยังมีนี่ เป็นช่องลับอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับให้เราแบบใส่ของมีค่าลงไปนะ อย่างเช่นแบบอาจจะเป็นแท็บเล็ตขนาดเล็ก หรือว่าของที่เราแบบไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ ก็ซ่อนไว้ตรงนี้เป็นแบบลักษณะเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ ใส่พวกอุปกรณ์ที่มีขนาดไซส์ประมาณ A5 ได้เลยนะ แล้วก็มีความจุที่ค่อนข้างแบบ เยอะเหมือนกันเลยนะ แบบเนี้ยเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นการรูดสายง่ายๆแบบตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็มีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ ไว้สำหรับหยิบของได้ง่าย ๆนะคะ สายเนี่ยก็เป็นสายสะพายที่ค่อนข้างยาวเลยนะ อะไหล่ของตัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นอะไหล่ที่เป็นลักษณะสีทองนะ มันจะมีความแมทแล้วก็เข้ากันกับสีที่เป็นสี ทรายแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลแบบนี้นะ มีความเข้ากันมากๆเลยนะคะ สีสันโดยส่วนตัวเนี่ยคือนุ่นชอบมากเห็นครั้งแรกก็คือปิ๊งใบนี้เลย ในเว็บไซต์ของ Gaston Luga เนี่ยเขาก็มีกระเป๋าให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ มีหลากหลายแบบด้วยนะ ขนาดก็แล้วแต่ความต้องการใช้งานของเรานะ มีขนาดที่แบบใหญ่มากๆ แล้วก็ขนาดเล็ก มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะ รุ่นนี้ชื่อว่าเป็นกระเป๋ารุ่นบรอนะคะ จะเป็นกระเป๋าตังขนาดเล็กแบบนี้นะคะ เขาจะให้สายคล้องมือมาด้วยนะ ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นหนัง PU เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่บัตรได้หน้าหลังเนี่ยทั้งหมด 4 ใบ แล้วด้านในนะคะก็จะเป็นรูดซิปเปิดเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใส่บัตรได้อีก ใส่เศษตังค์ใส่แบงค์ได้นะคะ ก็ใครชอบกระเป๋าขนาดเล็กพกพาแบบนี้เนี่ย ใบนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ Gaston Luga นะ ซึ่งเขาจะมีแบบให้เลือกมากมายนะคะ แต่ละแบบก็จะมีหลายโทนสีด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะนุ่นก็มีโค้ดมาฝากด้วยนะคะ สามารถนำโค้ดไปใช้ลดราคาได้ถึง 15% เลย โค้ดไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตลอดเลย ชอบใบไหนก็ใส่โค้ดเข้าไปเลยนะคะ ลดไป 15% ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ท้ายนะคะก็ต้องขอขอบคุณแบรนด์ Gaston Luga ด้วยนะคะ ที่ส่งกระเป๋าน่ารักทั้ง2ใบมาให้ลองใช้เนอะก็ใครสนใจอย่าลืมแวะเข้าไปดูแล้วก็กรอกโค้ดอันนี้นะคะสำหรับวิดีโอหน้านะคะ จะมีอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วและขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ